บ้านเด่นนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าเด่นสมชื่อนะครับ นี่เนี่ยไม้ ไม้สักนะครับมาได้เลยนะครับนี่ สวยงามมากนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับว่า ส่วนตัวนะครับอันนี้ห้องส่วนตัว ก็คือใครมาจัดเลี้ยงแต่วันนี้เขามาเปิดให้ผมนะครับเพราะว่าวันนี้แขกเยอะมากนะครับแขกเยอะมาก ก็เลยมาเปิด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 ให้ นะครับมาเปิดห้องห้องเขาเรียกว่า ห้องเลี้ยงรับรับรองนะครับนี่อีกหลังนะเนี่ยนั่นอีกหลังหนึ่งครับนี่อีกหลังหนึ่ง ครับบรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศดีนะครับดูดูข้างล่างนะฮะนี่บรรยากาศ นะครับผมผมเคยมาถ่ายละครเรื่องต้นเหนือเมฆมาแล้วนะฮะ อืม ไม่เหยียบตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวมันลุกเหยียบเหยียบไว้อืม นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะ ครับที่จอดรถ สวยครับบ้านไทยนะครับบ้านไทยๆ เนี่ยฮะดูวันนี้วันแม่นะครับ คือทุกที่นะที่มีโต๊ะนั่งเนี่ยก็จะเต็มหมดนะครับด้านนั้นก็เป็นคลองยาวไปประมาณสัก เอ่อเกือบ ห้าร้อยเมตรนะครับที่ผมมาถ่าย สวยมากบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเย็นหน้าหนาวนี่โอ้โหแบบ สวยจริงครับเนี่ยเด่นเด่นสมชื่อร้านนี้นะ นี่คือ นี่คือบรรยากาศนะฮะเนี่ย อ่าเราไม่ดูอีกหลังหนึ่ง เนี่ยถ้าใครไม่มีที่นั่งก็จะมาถ่ายเช็คอินเนี่ยข้างบนนี่ มาถ่ายเช็คอินนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นนอกชานด้านนี้นะครับด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นท้องนาท้องทุ่งนะครับบรรยากาศ อืม ฉากนี้ถ้าใครดูเรื่อง ปล้นเหนือเมฆก็จะรู้ว่าเป็นฉากที่มอเตอร์ไซค์ขับไล่กัน นะครับเนี่ยขับไล่กันทั้งบนแล้วก็ปาระเบิดกันนะฮะ ด้านใน อ่าอันนี้ก็คือ อันนี้กำลังรอเขาจัดจัดห้องอยู่นะครับแล้วก็ เราสั่งอาหารไปแล้ว เนี่ยนี่คือข้างล่างบรรยากาศนะครับจะมีจุดเช็คอินอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับเรือนไทยผู้ใหญ่เด่นนะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างก็จะมี แขกเรือมานะครับมีชิงช้าให้นั่ง เนี่ยนะครับชิงช้า มีชิงช้าให้ไกวไปไกวมานะครับวันนี้เหมาะมากนะครับที่พาคุณแม่และครอบครัว มารับประทานอาหารกันนะครับวันนี้ก็ขอ แสดงความยินดีกับคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นนะครับประจำปีนี้หลายๆท่าน นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ลูกดีเด่นหลายๆ หลายๆท่านนะครับที่ได้รับกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับมีความสุข สุขภาพ ดี มีแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของแม่ๆทุกท่านเลยครับที่สำคัญคือ ขอให้อายุยืนยาว นะอายุยืนยาว นี่ นี่ไง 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 อ่ะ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  โอ้ พอมานี้แล้วลูกอ่ะ นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่โอ้ นี่ไอ้แกะปล่อยเชือกมันหย่อนเลยเออมันจะนอนดึงมันขึ้นมา นี่คือบรรยากาศนะครับอยู่เอ่ออะไรคลองนะ
คลองสิบเอ็ดครับ
คลองสิบเอ็ดนะครับบ้านผู้ใหญ่เด่นนะครับ นะครับเรือนผู้ใหญ่เด่นนะครับคลองสิบเอ็ด มาได้เลย อันนี้ก็แขกหนึ่งหนึ่งท่านนะครับรับเชิญ เปลี่ยนนาย มีใครบอกชื่อโยอะไรนะโยกังนะเรียกเขาไปร้อยรอบเขาก็ไม่หันโยกัง โยกังไม่มีครับไม่มีกระดิก ไม่มีหันไม่มีอะไรเลยหงายหงายเปลี่ยนนายลูก ตูดหมูตูดหมู ไหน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  อันไหนลูกไหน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 หิวข้าวใช่ไหมลูก แต่พ่อสั่งนี่ให้ไก่ทอด ใช่
ชั้นเดียวไม่ได้
เฉพาะที่ละกี่ร้อยไร่แล้วที่ อืม โอ้โหทะลุออกไปนู่น หลับแล้วลูก
แง่ว
ฮะ
แล้วต้องยืนยัน
วันนี้ต้อง พอดีน้องหนึ่งนะน้องหนึ่งปทุม ก็พาคุณแม่มาทานด้วยก็เลยบอกเอองั้นมานั่งทานรวมกันเลย นะครับน้องคุณแม่น้องหนึ่งปทุมนะครับก็จะมาทานด้วย อืมไปไหนลูกจะไปไหนลูก อ๋อตูดจะไปไหนเนี่ย อาใหญ่เนี่ยอาใหญ่เนี่ย
ประจำที่ เครื่องดื่มอะไร เครื่องดื่มหมอก็ โค้กน้ำเปล่า
น้ำน้ำแล้วก็โค้กมา เดี๋ยวไปสั่งที่โต๊ะก็ได้ นี่นะครับคุณแม่น้องหนึ่งเอ้ยไม่ใช่คนนี้ คนนี้พี่สาว
นี่น้องสาวผม
อ้อยน้องสาวนี่ สวัสดีครับนี่นี่คุณแม่น้องหนึ่งนี่คุณแม่นี่คุณแม่แม่คุณแม่ยังสาวอยู่เลย เออคุณแม่
เจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ โอ้ยผมยังคิดประมาณสักห้า
เจ็ดเจ็ดสิบสอง
หกสิบสองหกสิบสาม
นี่
โอ้นี่นี่คุณแม่กับคุณลูกนี่
เดี๋ยวจะเหลือห้าสิบ
นี่น้องหนึ่ง พอถ้ามาแถวนี้ต้องหนึ่งปทุมเลยครับนี่
นั่งฟังนั่งฟังคนนั้นคุยคนนี้คุย
ไปลูกเดี๋ยวเราเข้าไปทานกัน ก็สวัสดีนะครับท่านแม่แม่ทุกๆท่านนะครับ เขาบอกคุณแม่ยังสวยอยู่เลย
อืมอืม
ห้ามไปกินของทอดเขาบอก
ครับ
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่กิน
ล่อโรตีไก่ กล้วยทอด
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทำไม่ได้กินแล้วพี่ไม่กิน
ของทอดห้ามหมดเลยแปะเขาบอก
หนึ่งก่อน เนี่ยไปถึงไปถึงถิ่นเลยนะวันนี้ผู้ใหญ่
ของทอด
ลุงหนึ่ง
นี่ลูกพี่ผมผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ที่เราเขตอยู่ที่เขตที่เราไปให้อาหารหมา
อ๋อสวัสดีครับ
ลำลูกกา
วันนี้ไปลุยมาแล้ว
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ดัน
นี่วงการพระนะวงการพระ
ไม่ได้นี่เลยเนี่ยตั้งไอ้นี่มาปั่นเลยไม่ได้ไปไหนเลย
ของทอดห้ามแปะเขาบอก ทั้งกฐินทั้งพระป่าห้าม
อ๋อ
ไม่ยาย
แม่ยายแม่เราตัดเสียไปแล้ว
อยู่
อยู่เหรอไม่ต้อง
เมื่อเช้าไปมาแล้ว
อ๋อ พาแม่ยาย
แม่ยายรอบเย็นฮะ
รักรักเมีย รักเมีย
รอบเย็นแม่ยาย ลุงบินลุงบินหล่อป่ะ
หล่อไหมครับ
ลุงบินหล่อไหมเนี่ยหล่อไหม หล่อ
หล่อโอ้
เห็นแล้วยังคนนี้ใช่คนนี้
เหมาะ คนโน้นลุงบิน
ไหนคนไหนหล่อที
ใช่ไหม คนนี้มาลง
มาแล้วหลบเลยแล้วครับพวกแล้ว
เอ้าได้นะครับ
เอาเลยครับ ใครแบกหนักที่สุดในรถ
หมาเยอะบ้านประตูน่ะ
แล้วตอนเหลือร้อยกว่าตัวเขาบอกเขาไปสุพรรณหมดแล้ว
ร้อยกว่าตัว
เห็นแล้วนะน้องเปลี่ยนนายเขาโอเคนะ
ไปที่ เขาบอกไปสุพรรณอีกพันกว่าตัว
เปลี่ยนนาย
แต่ก่อนที่วัดเคยเอามาเนี่ยไอ้ของสิบสองอ่ะที่ของ
น่าขยำมากน่าขยำมากน่าขยำมาก
นครรังสิตอ่ะ
อ๋อของสิบสองหนองเสือ
ตูดหมา
อ่า
มีที่หนึ่งนะแต่เราไม่ไปเพราะไอ้ตรงนั้นมันเป็น
ตูดหมา
เขามีมีงบอยู่
ของ มีงบของเทศบาลนครรังสิตเขาจับจากที่รังสิตมาไว้หนองเสือ
อ๋อ
นั่นน่ะเวลาไปเจอหมาที่ว่าชอบเป็นคนเนี่ยเราจะเอามานี่ฝาก
แล้วก็ที่ตลกอะไรที่ลูกพี่บอกอ่ะอยู่คลองสิบสี่หนองเสืออันนั้นเขาบอกมีไม่เยอะหรอก
ยอดตลก
น้อยเขาบอกมีน้อยมีมีเจ็ดตัว
ครับน้อย ใช่ น้อย
กี่ตัวนะ
โอ้น้อยเจ็ดตัว น้อยกว่าหมาวัดที่บ้าน นี่นี่หลานเหรอ
อันใหญ่อันใหญ่
หลานเลยลูกก็เด็
อันใหญ่อันใหญ่
เออจริงดิ โอ้ผมว่าผมมีเล็กอะผู้ใหญ่เล็กกว่าผมอีก
เออ ไก่คนโตยี่สิบ
เดี๋ยวเมียเมียคนไหนเนี่ย
นี่แหละปัจจุบันเนี่ยมาโถ
โอ้โหนี่แป๊ะ
หลงมา
ผมว่าผมมีเล็กอะ
พี่มันยี่สิบอ่ะ
ผู้ใหญ่เล็กกว่าผมอีก
นี่ขวบสิบเดือน
ที่ยี่สิบเหรอ
พี่ยี่สิบเข้ามหาลัยไปแล้ว คนที่สองสิบหก กี่คนละสามสามพอแล้วพอแล้วสุดไปแล้วที่อื่นอีกหกจบ
อ่ะโอเคผมขออนุญาต พาน้องเปลี่ยนนายไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยว
แนวหน้าเก็บดีน่าขายเยอะ
จะไลฟ์ ให้ดูให้ชมอีกนะ
ไม่เอามา
นะ เปลี่ยนนายนะลูก
ลงยาไม่เยอะนะ
ไหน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 
ของไม่เยอะ
ไหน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  ไหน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 เนี่ยไอ้ไหนเนี่ยไอ้ใหญ่เนี่ยยุบหยอ
ว่านี่ไม่อ้อมมา เกจิ
ไอ้ใหญ่ยุบไอ้ใหญ่ยุบอืม
ทั่วทั่วเลยก็ที่มาตอนนั้น นี่ไปช่วยเขาอยู่
ห้าสิบแล้ว
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
ไอ้แม็กไอ้แม็กก็ได้โทรหาผม
เออเคิม
ขายแพงไหม
เคิมยิ้มนอนฟันขาวแงเลย เคิมอือดู
เบอร์ทองมากเลย
พันองค์ละพัน
แง
ก็ทำบุญกับพันหนึ่ง
ฟันขาวแงเลยลูก
ล่าสุดเนี่ยมันมัน
ไอ้ไงไอ้ไง
ไม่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 ลงยานะ
ฮะ
เออไม่ลงยานะพันห้า
ไง ไอ้ไง
แต่ลงยาก็อยู่ตอนแรกๆช่วงแรกๆก็เช่าอยู่สองพันสองพันห้ามีกล่อง เดี๋ยวนี้ก็เหลือสองพัน
ไม่จูเลย
ผมบอกเลยใครไอ้กงไม่เก่งผมบอกว่าจะดู
ป่ะโอเคนะหายคิดถึงน้องเปลี่ยนนายแล้วนะ เดี๋ยวเราก็
เจ้าแพง
พาน้องไปทานข้าวก่อนน่าจะหิวแล้ว
เงินผมเอามาเลย
โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับแม่แม่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีเดี๋ยวเจอกันอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดให้ให้ดูเดี๋ยวดูคืนนี้ก็ได้คืนนี้เพราะไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายคืนแล้ว
สองร้อยมีกรอบให้พัน
นะคิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณนะครับวันนี้กลุ่มของแฟนคลับของน้องเปลี่ยนนาย พากันไปที่บ้านสุขสุดท้ายนะครับไปเลี้ยงอาหารไปทำความสนุกสนานให้กับ ผู้ที่อยู่ในบ้านสุขสุดท้าย แล้วก็ไปมอบสตางค์มอบเงิน ให้กับเจ้าหน้าที่เอาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงกันขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยแถวนั้นตรงนั้นนะฮะ ก็เป็นแม่ๆของหลายๆคนนะครับที่อยู่ในบ้านสุขสุดท้าย ก็ถือว่าได้ไปไหว้คนแก่คนเฒ่าวันนี้ขอโทษจริงๆเราจะเข้าไปแต่ ไม่เสร็จภารกิจนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังเหลืออีกหนึ่งแต่ มาทานข้าวก่อนนะครับมาทานข้าวก่อน
ไม่ใช่ เขาจะทำ
ขอบคุณมากๆนำโดยคุณอะไรนะคุณนุชเหรอ คุณนุชใช่ไหม
ครับ
น้องนุชแล้วก็หนึ่งเทียนทะเลแล้วก็หลายๆคนนะประมาณสามสิบกว่าคนสามสิบสี่สิบคน
ที่มาจากอุบลกับศรีเกษเนี่ย
อ่าแล้วก็มาจากอุบลศรีสะเกษโหนั่งเครื่องมาจากอุบลเลยนะครับ เพื่อความตั้งใจจริงนะครับเปลี่ยนนาย เปลี่ยน เปลี่ยนนาย หลับมาขอบคุณแม่นุชก่อนเร็ว ขอบคุณหลายๆคนด้วยมามาไปไปไหนลูกปะมา เดิน
อะไรลูก
ไป เข้าไป มา เราต้องเข้าไป โอ้ยทำไมโต๊ะยาวจังเรากี่คนนะ
ครบแล้วตอนเนี้ยไปเลือกเอานั่งนี่หรือนั่งนี่
นี่โต๊ะดูนะ
งั้นก็หนึ่งประทุมนั่ง
ดูในบ้านนะครับนี่บรรยากาศนี่บรรยากาศบนห้อง ห้องพิเศษนะครับห้องนี้เราก็มาถ่ายละครแล้วเหมือนกัน นี่นะครับห้อง ห้องสวยหรูงามครับ ใครมาได้นะครับ บ้านผู้ใหญ่เด่นนะบอกว่า คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แนะนำมานะครับ จะได้ลดอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็จะเปิดห้องแบบสวยๆอย่างนี้ให้นั่งด้วย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์ต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะ ทานข้าวด้วยกันครับอ่ะให้ดูอีกที นี่ก็อยู่นี่
บอกกระจายรู้ว่าบ้านเดียว